สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ เดี๋ยวเรามาเริ่มโจทย์กันเลยค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้เรามาต่อตัวอย่างที่สี่กันเลยนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วอ่ะอันนี้จะเป็นโจทย์ปัญหานะคะ ที่เกี่ยวข้องกับของใช้สิ่งของ หรืออาจจะมีจำนวนสัตว์หมูหมากาไก่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ จากเดิมที่จะเป็นแค่ตัวเลขสองเท่าสามเท่านะคะอ่ะมาดูตัวอย่างที่สี่ ซื้อปากกามาจำนวนหนึ่ง ใช้ไปแปดด้าม เหลือปากกาอยู่ไม่เกินหกด้ามนะคะ เหลืออยู่ไม่เกินหกด้าม ซื้อปากกามากี่ด้าม ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ดูก่อนซื้อปากกามาจำนวนหนึ่ง ซึ่งจำนวนหนึ่งจำนวนนั้นน่ะเราไม่ทราบกำหนดให้ไป x นะคะ ใช้ไปก็จะต้องทำไมไป หายออกไปหักลบออกไปก็คือลบเท่าไหร่คะ แปด เหลือปากกาอยู่ไม่เกิน คำว่าไม่เกินก็คือจะต้องน้อยกว่าหรืออะไรได้ด้วย เท่ากับ เพราะไม่เกิน แต่มันพอดีได้ใช่ไหมคะ ไม่เกินหกด้าม ก็คืออาจจะใช้ไป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ด้าม หรือหกด้ามก็ได้นะคะ อ่ะ ก็จะได้แล้วนะคะ นำจากโจทย์ขึ้นมาเขียนเป็นอสมการ ก็อ่ะแสดงวิธีทำนะคะ ก็จะได้เป็น x ลบ แปด น้อยกว่าเท่ากับ หก ได้เป็นอสมการอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ย้ายข้างปกติเลยนะคะ ก็จะเป็น x น้อยกว่าเท่ากับ หก บวก แปด x น้อยกว่าเท่ากับ สิบสี่ นะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย อ่ะ นะคะ นำเมื่อกี้ที่เราได้มาเขียนนะคะ เสร็จแล้วก็ย้ายข้างสมการปกตินะคะ ลบแปดย้ายไปเป็นบวก คำตอบเป็น x น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบสี่ ทีนี้ถ้าเป็นโจทย์ปัญหาแบบนี้นะคะ เวลาเราตอบเราจะต้องตอบทวนคำถาม ซึ่งเขาถามเรามาว่าซื้อปากกากี่ด้าม เวลาตอบเราก็จะตอบว่าดังนั้น ซื้อปากกา มา มาเท่าไหร่เอ่ย มา นี่ ไม่เกิน สิบสี่ ด้าม นะคะ อย่าตอบว่าซื้อปากกามาน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบสี่ ถามว่าได้ไหมก็ได้ แต่ถ้าตอบแบบนี้มันจะโอเคกว่านะคะ ไม่เกิน สิบสี่ ด้าม แต่ซื้อ สิบสี่ ด้ามได้ไหม ได้นะคะ เพราะมันมีเครื่องหมายเท่ากับ อ่ะ นะคะ ก็เสร็จไปอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมไปคัดลอกออกมาด้วยนะคะ อ่ะ ตัวอย่างที่ห้า วันนี้เราจะใช้แค่สองตัวอย่างพอนะคะ แต่เดี๋ยวทำแบบฝึกหัดไปเลย ตัวอย่างที่ห้า รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วรูปหนึ่งมีฐานยาว สิบสาม เซนติเมตร มีเส้นรอบรูปยาวไม่เกินนะคะ ไม่เกิน สามสิบเจ็ด เซนติเมตร จะมีด้านประกอบมุมยอดเท่าไหร่ อ่ะ อันดับแรกนักเรียนจะต้องรู้จักสามเหลี่ยมหน้าจั่วก่อนนะคะ สามเหลี่ยมหน้าจั่ว คุณสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือด้านประกอบมุมยอดก็คือสองด้านนี้นะคะ จะต้องมีขนาดเท่ากันนะคะ และตรงนี้เป็นฐาน สามเหลี่ยมหน้าจั่วมีฐานยาว สิบสาม แปลว่าตรงเนี้ยยาว สิบสาม เส้นรอบรูปก็คือเส้นทั้งสามเส้นเนี่ยรวมกันแล้วไม่เกินนะคะ ไม่เกิน สามสิบเจ็ด อ่ะ ตรงนี้ สิบสาม หมายความว่าจะต้องเอาสามอันนี้มารวมกันถึงจะเป็นความยาวรอบรูปใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้ทราบไหม ไม่ทราบ กำหนดให้เป็น x ตรงนี้ก็เป็น x เพราะว่าด้านประกอบมุมยอดมันทำไมกัน เท่ากัน สองด้านนี้นะคะ จึงจะได้เป็น x บวก x บวก สิบสาม นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ สามสิบเจ็ด ตรงนี้นะคะ อ่ะ เราก็ทำสมการปกติเลยเป็น x บวก x เป็น สอง x บวก สิบสาม น้อยกว่าเท่ากับ สามสิบเจ็ด และเราก็ทำไมคะ ย้าย สิบสาม ไปทำไมก่อน ย้าย สิบสาม ไป ลบก่อนนะคะ ก็จะได้เป็น สอง x น้อยกว่าเท่ากับ สามสิบเจ็ด ลบ สิบสาม นะคะ สอง x น้อยกว่าเท่ากับ เจ็ด ลบ สาม เหลือ สี่ สอง สาม ลบ หนึ่ง เหลือ สอง อ่ะ ตกบรรทัดนะคะ มันคือบรรทัดเดียวกัน ก็จะกลายเป็น สอง x น้อยกว่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ นะคะ เขียนให้สวยงาม นะคะ มาจากตรงนี้เหมือนกันนะคะ อ่ะ ย้ายข้างจากคูณอยู่ย้ายไปหารก็จะเป็น ยี่สิบสี่ หาร สอง x น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบสอง นั่นเองนะคะ อ่ะ เวลาตอบก็เหมือนเดิมตอบทวนคำถาม ดังนั้น ด้าน ประกอบ มุมยอด นะคะ ยาว ยาวเท่าไหร่เอ่ย น้อยกว่า หรือ เท่ากับ สิบสอง เซนติเมตร หรือจะใช้คำว่า ด้านประกอบมุมยอดยาว ยาวอะไรเอ่ย ไม่ เกิน สิบสอง เซนติเมตร อ่า ได้เหมือนกันนะคะ ได้สองคำตอบก็เลือกเอานะคะ อ่า สำหรับวันนี้มีตัวอย่างสองอันนะคะ ให้นักเรียนคัดลอกโจทย์ให้เรียบร้อย และเดี๋ยวไปทำแบบฝึกหัดนะคะ สักสองข้อนะคะ เดี๋ยวครูจะแนบลงมาในคลิปหลังคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ